ประเทศพม่าหรือเมียนมาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่โดดเด่นที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ว่าโลกของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และในหลายประเทศก็รับเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต แต่ชาวพม่ายังคงรักษาประเพณีและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเรื่องราวปกติในประเทศพม่า แต่คนต่างชาติมองว่ามันแปลก โดยมันจะมีอะไรบ้างที่ชาวพม่าเขาทำกันเป็นปกติ แต่เรามองว่ามันเป็นเรื่องแปลกนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINERX วัน กันด้วยนะครับ อาบน้ำในแม่น้ำแทนการใช้ห้องน้ำในบ้าน แม้ว่าในเมืองใหญ่ของพม่าจะมีห้องน้ำและระบบน้ำประปาที่ทันสมัย แต่ในพื้นที่ชนบทหรือชุมชนริมแม่น้ำ คนพม่าเนี่ยก็ยังคงนิยมอาบน้ำในแม่น้ำกันมากกว่าใช้ห้องน้ำในบ้าน ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยรู้สึกประหลาดใจได้เมื่อพบเห็น โดยในตอนเช้าและตอนเย็นหากคุณนะครับไปเที่ยวในประเทศพม่าเนี่ยก็จะเห็นชาวบ้านจำนวนมากออกมาอาบน้ำที่ริมแม่น้ำโดยใช้น้ำจากแม่น้ำล้างตัวสระผมและซักผ้าไปพร้อมกันผู้ชายเนี่ยก็มักจะอาบน้ำโดยใส่กางเกงขาสั้นหรือว่าผ้าขาวม้า ส่วนผู้หญิงก็จะสวมผ้าถุงและอาบน้ำอย่างระมัดระวังเพื่อรักษาสุขภาพ แม้ว่าการอาบน้ำกลางแจ้งแบบนี้มันจะดูแปลกสำหรับชาวต่างชาติ แต่สำหรับชาวพม่าแล้วนี่นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่ช่วยให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกสดชื่นและเชื่อมโยงกับธรรมชาติ นอกจากนี้การอาบน้ำในแม่น้ำก็ยังเป็นกิจกรรมทางสังคมที่ทำให้ชาวพม่าเนี่ยได้พูดคุยกันและใช้เวลาร่วมกัน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวพม่า การกินข้าวกับน้ำปลาและพริกเป็นเรื่องปกติ ในหลายประเทศมื้ออาหารเนี่ยมักจะประกอบไปด้วยอาหารที่หลากหลาย มีทั้งเนื้อสัตว์ ผักและเครื่องปรุงที่ซับซ้อน แต่ในประเทศพม่านะครับ โดยเฉพาะในหมู่คนชนบท การกินข้าวกับน้ำปลาและพริกสดนั้น เป็นมื้ออาหารหลักของเขาเลยก็ว่าได้ ข้าวเนี่ยเป็นอาหารหลักของชาวพม่า และในหลายครอบครัวนั้นก็มีฐานะปานกลางถึงยากจน อาหารที่ง่ายที่สุดและอร่อยที่สุดก็คือข้าวร้อนๆราดด้วยน้ำปลาและพริกขี้หนูซอย พร้อมกับบีบมะนาวเล็กน้อย ในบางครั้งนะครับก็อาจจะมีปลาร้าไข่เค็มหรือว่าผักลวก ซึ่งเป็นมื้ออาหารที่เรียบง่าย แต่สามารถทำให้อิ่มท้องได้ ชาวพม่าหลายคนมองว่านี่นะครับมันเป็นมื้อที่อร่อยและประหยัด ขณะที่ชาวต่างชาติหลายคนอาจจะมองว่ามันเรียบง่ายเกินไป เมื่อเราลองเทียบกับอาหารที่พวกเราคุ้นเคย ในบางคนนะครับก็อาจจะสงสัยว่าอาหารจานนี้เนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าสำหรับการให้พลังงานตลอดทั้งวัน แต่สำหรับคนพม่าแล้วนี่นะครับมันก็คือรสชาติของอาหารบ้านเกิดและความเรียบง่ายที่ทำให้พวกเขานั้นรู้สึกอิ่มใจ สาวพม่านิยมทาธนาคาบนใบหน้าแม้ในที่ทำงาน หนึ่งในภาพลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของพม่าที่ชาวต่างชาติมักจะให้ความสนใจนั่นก็คือใบหน้าของหญิงสาวพม่าหลายคน ซึ่งก็รวมไปถึงเด็กๆและผู้ชายบางคนด้วย ที่พวกเขานั้นมักจะทาแป้งสีเหลืองอ่อนที่เรียกว่าธนาคา ซึ่งนี่นะครับมันก็เป็นเครื่องสำอางแบบดั้งเดิมของชาวพม่าที่ใช้กันมาถึงปัจจุบัน แม้ว่าธนาคานั้นจะเป็นเครื่องสำอางที่ดูเป็นธรรมชาติมาก แต่สำหรับชาวต่างชาติบางคนที่ไม่คุ้นเคยอย่างพวกเรา การที่เห็นคนทาธนาคาเต็มหน้า แม้กระทั่งในที่ทำงานหรือว่าระหว่างการประชุมธุรกิจ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดูแปลกตาและแปลกใจในหลายประเทศ ซึ่งผู้หญิงนั้นก็มักจะใช้เครื่องสำอางแบบสมัยใหม่ที่มุ่งเน้นความเป็นธรรมชาติ หรือว่าใช้ครีมกันแดดที่ไม่มีสี แต่ผู้หญิงในพม่านั้นจะนิยมทาธนาคา ซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องสำอางและสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่คนพม่านั้นภูมิใจมาก โดยในปัจจุบันแม้ว่าจะมีเครื่องสำอางที่ทันสมัยจากต่างประเทศเข้าไปทำตลาดในพม่า แต่ธนาคารนั้นก็ยังถือว่าได้รับความนิยมและก็หญิงสาวพม่านะครับหลายคนเนี่ยก็ยังคงใช้มันอยู่ในชีวิตประจำวัน ปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าจะมีเครื่องสำอางสมัยใหม่จากต่างประเทศเข้าไปทำตลาดในพม่าแล้ว แต่ธนาคารนั้นนะครับก็ยังคงได้รับความนิยมสูง และหญิงสาวชาวพม่าหลายคนก็ยังคงใช้มันในชีวิตประจำวัน เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมองว่านี่มันเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์และความสวยงามแบบดั้งเดิมของชาวพม่า การเคี้ยวหมากพลูเป็นเรื่องปกติแม้ในที่ทำงาน หากคุณเดินทางไปพม่าคุณจะสังเกตเห็นได้ในทันทีว่าหลายคนน่ะมักจะมีฟันสีแดงคล้ำหรือว่าฟันดำ ซึ่งก็เป็นผลมาจากการเคี้ยวหมากพลู และนี่นะครับมันก็เป็นวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกมาในประเทศพม่า และไม่ได้จำกัดแค่ในกลุ่มผู้สูงอายุเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงวัยรุ่น คนทำงาน และแม้แต่เจ้าหน้าที่ในสำนักงานด้วยหมากพลูนะครับที่ชาวพม่านิยมเคี้ยวประกอบไปด้วยใบพลูเมล็ดหมากและปูนขาว ซึ่งห่อรวมกันแล้วก็เป็นคำเล็กๆ ในบางครั้งก็อาจจะใช้ยาสูบหรือว่าเครื่องเทศเพิ่มเข้าไปด้วย เมื่อเคี้ยวไปแล้วสักพักก็จะมีน้ำสีแดงสดออกมา และผู้เคี้ยวนั้นก็มักจะบ้วนออกตามข้างทาง ฟุตบาท หรือว่าในจุดที่จัดไว้สำหรับทิ้งหมากพลูโดยเฉพาะสำหรับชาวพม่านะครับ การเคี้ยวหมากพลูเนี่ยก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่ช่วยให้รู้สึกสดชื่นและตื่นตัวในบางครั้งบางคนนั้นก็เชื่อว่าหมากพลูเนี่ยจะช่วยย่อยอาหารและลดความเครียดได้ แต่สำหรับชาวต่างชาติอย่างพวกเรา ภาพของคนที่เคี้ยวหมากพลูแล้วบ้วนออกเป็นคราบสีแดงบนพื้นถนนอาจจะดูไม่น่าพอใจ และหลายคนนั้นก็อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเลือดได้ แม้ว่ารัฐบาลพม่านะครับจะพยายามลดการเคี้ยวหมากพลูลงในบางพื้นที่ อย่างเช่นสนามบิน โรงแรม และหน่วยงานราชการ แต่ก็ยังเป็นวัฒนธรรมที่แพร่หลาย และคนพม่าส่วนใหญ่ก็ยังคงมองว่ามันเป็นเรื่องปกติและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน การตัดไฟทั้งเมืองถือว่าเป็นเรื่องปกติ หากคุณอาศัยอยู่ในประเทศที่มีระบบไฟฟ้าเสถียรอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น หรือแม้แต่กระทั่งในประเทศไทยของเรา การที่ไฟดับเป็นเวลานานก็คงจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่สะดวกสบายเป็นอย่างยิ่ง แต่ในประเทศพม่าการที่ไฟฟ้าดับเป็นเวลาหลายชั่วโมง หรือตลอดทั้งคืนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ชาวพม่าเขาคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีปัญหาไฟฟ้าดับในประเทศพม่าเป็นผลมาจากโครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่พัฒนาเต็มที่ โดยเฉพาะในเมืองเล็กๆและพื้นที่ชนบท หลายเมืองนะครับต้องเผชิญกับการตัดไฟฟ้าเป็นประจำ และบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า ซึ่งก็ส่งผลทำให้ชาวบ้านนั้นต้องพึ่งพาเทียน ตะเกียง หรือเครื่องปั่นไฟสำรองเพื่อให้มีแสงสว่างในยามค่ำคืนสำหรับชาวต่างชาติที่มาเยือนประเทศพม่าเป็นครั้งแรก การต้องเผชิญกับไฟดับบ่อยครั้ง อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่สะดวกและอาจจะมองว่าประเทศนี้ขาดเสรีภาพในด้านพลังงาน แต่สำหรับชาวพม่าแล้วนะครับ พวกเขาเนี่ยมีวิธีการรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างเป็นธรรมชาติ บ้านเรือนหลายแห่งนะครับก็ติดตั้งเครื่องปั่นไฟหรือเตรียมไฟฉายไว้เสมอ ร้านอาหารและโรงแรมหลายแห่งก็มีระบบไฟสำรองเพื่อให้บริการลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในปัจจุบันรัฐบาลพม่าเนี่ยจะพยายามปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้ดียิ่งขึ้นมากแล้ว แต่การที่ไฟฟ้าดับเป็นระยะระยะเนี่ยก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของชาวพม่า ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวต่างชาติอาจจะมองว่าแปลก แต่สำหรับชาวพม่าแล้วมันเป็นเพียงอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่พวกเขาเนี่ยสามารถปรับตัวและอยู่กันได้อย่างไม่มีปัญหา ใส่ลองยีแทนกางเกงแม้ในที่ทำงาน ในขณะที่ประเทศส่วนใหญ่นิยมใส่กางเกงยีนหรือว่ากางเกงขายาวแบบตะวันตก ชาวพม่านะครับกลับนิยมใส่ลองยีหรือผ้าถุงที่พันรอบเอวแทน ลองยีนี่เป็นเสื้อผ้าพื้นเมืองที่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงสวมใส่ในชีวิตประจำวัน ผู้ชายเนี่ยก็มักจะมัดปมเอาไว้ด้านหน้า ส่วนผู้หญิงนั้นก็จะพับขอบให้เรียบร้อยและใส่เสื้อผ้าเข้าชุด ลองยีเป็นที่นิยมเพราะใส่สบายเหมาะกับอากาศร้อนของประเทศพม่าและสามารถใส่ได้ทุกโอกาส ตั้งแต่การทำงานไปจนถึงการเข้าวัดหรือร่วมพิธีสำคัญอย่างไรก็ตามนะครับ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับชาวต่างชาติที่ไม่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมนี้ ลองยีนั้นก็อาจจะดูเหมือนกระโปรง ซึ่งก็ทำให้รู้สึกแปลกตา โดยเฉพาะเมื่อนักธุรกิจ ข้าราชการ หรือแม้แต่ผู้นำประเทศของพม่าก็ยังสวมใส่ลองยีในการประชุมเป็นทางการ การใช้แท่งกำปางในการเดินทางไกล แท่งกำปางเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่ชาวพม่าใช้ในการเดินทางระยะไกลและขนส่งสินค้าในบางพื้นที่ของประเทศ โดยกำปางนี้ก็จะทำจากไม้หรือวัสดุธรรมชาติที่มีลักษณะเป็นแท่งยาวที่สามารถใช้หิ้วหรือบรรทุกของต่างๆบนหลังได้ คล้ายกันกับการใช้ไม้พายในการขนส่งสินค้าหรือกระเป๋าในพื้นที่ชนบท การใช้แท่งกำปางนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับมัน เนื่องจากมันไม่ใช่เทคโนโลยีที่ทันสมัยหรือเครื่องมือที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน เพราะว่าในทุกวันนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะใช้รถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ในการเดินทาง แต่แท่งกำปางนี้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้ผู้คนในชนบทของพม่าสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของและเดินทางได้สะดวกในพื้นที่ไม่มีถนน โดยการใช้แท่งกำปางนั้นก็ยังสะท้อนถึงความประหยัดและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่าด้วย การใช้รถเมล์เก่าและเบียดเสียดกันอย่างแน่นขัด ระบบขนส่งสาธารณะในพม่ายังคงใช้รถเมล์รุ่นเก่าที่นำเข้าจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ในบางคันนั้นนะครับก็มีอายุหลายสิบปีแล้ว และยังคงมีป้ายภาษาญี่ปุ่นติดอยู่บนรถเมล์เหล่านี้ โดยรถเมล์เหล่านี้ก็มักจะไม่มีแอร์ เบาะที่นั่งก็ขาด หรือมีสนิมขึ้นตามตัวรถ แต่ชาวพม่านั้นก็ยังใช้กันเป็นปกติ เนื่องจากค่าโดยสารนั้นถูกมากภาพที่เห็นทั่วไปก็คือรถเมล์ที่หนาแน่น โดยผู้โดยสารนะครับก็ต้องเกาะประตูหรือยืนห้อยอยู่นอกรถ คนขับรถและกระเป๋ารถเมล์ก็จะต้องตะโกนเรียกผู้โดยสาร และในบางครั้งก็มีการใช้ภาษามือหรือส่งเงินผ่านผู้โดยสารคนอื่นๆ เนื่องจากรถเบียดกันแน่นจนเกินไป สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไม่คุ้นเคย การโดยสารรถเมล์ในประเทศพม่าก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่วุ่นวายและเหนื่อยล้าได้แต่สำหรับชาวพม่าแล้วนะครับ นี่เนี่ยมันคือวิถีชีวิตประจำวันของพวกเขาเลยก็ว่าได้ เพราะพวกเขามีความอดทนและสามารถปรับตัวได้ดีกับสภาพการเดินทางที่อาจจะไม่สะดวกสบาย ห้ามสัมผัสศีรษะของผู้อื่น เพราะถือว่าเป็นส่วนศักดิ์สิทธิ์ของร่างกาย ในวัฒนธรรมของชาวตะวันตกการลูบศีรษะเด็กหรือว่าการแตะศีรษะผู้อื่นนั้นก็ถือว่าเป็นการแสดงความรักและความเอ็นดู แต่ในประเทศพม่าแล้วนะครับ การสัมผัสศีรษะของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สุภาพและอาจจะถูกมองว่าเป็นการดูหมิ่นได้ เพราะเป็นที่สิงสถิตของพลังงานและจิตวิญญาณ ดังนั้นแม้แต่คนในครอบครัวหรือหมู่เพื่อนฝูงเองก็แทบจะไม่แตะต้องศีรษะของกันและกัน ยกเว้นเด็กเล็กที่พ่อแม่สามารถลูบศีรษะได้ แต่เมื่อโตขึ้นการกระทำเช่นนี้นั้นก็จะไม่มีให้เห็น แต่สำหรับชาวต่างชาตินะครับที่ไม่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมนี้อาจจะเผลอแตะศีรษะของเด็กพม่าด้วยความเอ็นดู หรือแม้แต่การแตะศีรษะของเพื่อนร่วมงานโดยไม่รู้ตัว ซึ่งก็อาจจะทำให้ชาวพม่านั้นรู้สึกไม่สบายใจ ดังนั้นหากคุณเดินทางไปเที่ยวในประเทศพม่าก็ควรที่จะระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวปกติในประเทศพม่าที่ชาวต่างชาติมองว่าแปลกที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้สำหรับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวพม่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหลายสิ่งนั้นอาจจะดูแปลกสำหรับชาวต่างชาติแต่ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับชาวพม่าเปรียบเสมือนเป็นภาพสะท้อนของวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่ทำให้พม่านั้นมีความสนใจที่ไม่เหมือนใครเอาละครับเรื่องราวโดยประมาณนี้หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ